ครับ โดยบทบาทภาระงานของวิทยาลัยชุมชน นราธิวาส บทบาทหนึ่งก็คือเรื่องของการสืบสานและก็การอนุรักษ์ ศิลปะและวัฒนธรรมนะครับของ ในพื้นถิ่นจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งเราก็ได้ดำเนินการ เกี่ยวข้องนะครับในการ ส่งเสริมให้มีการ เรียนรู้ให้มีการเผยแพร่เรื่องของวัฒนธรรมพื้นบ้านในรูปแบบต่างๆนะครับให้ให้กับกลุ่มทั้งกลุ่มเยาวชน กลุ่มประชาชนนะครับได้ ทราบซึ้งนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ถึง ในเรื่องความสำคัญของ ทางด้านวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับก็ได้ส่งเสริมเกิดการเรียนรู้นะครับและให้ประชาชนได้สืบสานปฏิบัตินะครับแล้วก็ให้เห็นถึงความสำคัญในการที่จะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในคู่สังคมของนราธิวาสต่อไปนะครับนี่เป็นบทบาทหนึ่งของ ภารกิจครับกลองบานอนะครับจริงๆแล้วก็คือ เราจะหาชมได้ยากนะครับเป็น การละเล่นนะครับเป็นรูปแบบของการ ตีกลองซึ่ง มีเผยแพร่อยู่ในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็คงจะมี ถ้าผมเข้าใจได้นะครับก็คงจะมีที่เดียวในจังหวัดนราธิวาสและก็ในจังหวัดนราธิวาสก็มีอยู่บางพื้นที่ตรงนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่แถวอำเภอเว้งนะครับจังหวัดนราธิวาสซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็น เหมือนกับการละเล่นทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ของจังหวัดนราธิวาสเลยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์เพราะมันที่อื่นไม่มี นะครับเราก็ได้เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับคิดว่า สิ่งนี้เป็นการละเล่นที่สำคัญที่ น่าจะส่งเสริมนะครับน่าจะส่งส่งเสริมให้เกิดการสืบสานต่อไปเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับจะเป็นเรื่องสำคัญที่จะก่อให้เกิดการท่องเที่ยวหลายคนสนใจที่อยากจะมาดูกลองบานอนะครับถ้าเราได้มีโอกาสเผยแพร่ไปให้เป็นที่รู้จักนะครับเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่สนใจนะครับพื้นที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งมีหลายมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีอยู่นะครับเขาก็จะได้ มาเยี่ยมชมและสิ่งที่อยากจะมาเยี่ยมชมให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างหนึ่งก็คือกลองกลองบานอนะครับซึ่งก็ มีการละเล่นอยู่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมอยากให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับได้อยู่คู่กับนราธิวาสนะครับจึงได้ ให้ความสนใจในการสืบสานให้เกิดการอนุรักษ์กลองบานอขึ้นเราได้ ได้ไปศึกษานะครับศึกษาแล้วก็ให้มีการ เรียนรู้แล้วก็ทำเป็นเอกสารต่างๆเพื่อการเผยแพร่เพื่อการค้นคว้าต่างๆนะครับเพราะว่าเรื่องกลองบานออาจจะ มีเรื่องราวของกลองบานอในหลายแง่หลายมุมนะครับเราก็ให้ทางคณะอาจารย์บุคลากรของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะครับไปศึกษา ในแง่มุมต่างๆของกลองบานอซึ่งมันปนปะปนอยู่กับความเชื่อบ้างนะครับประเพณีวัฒนธรรมต่างๆบ้างที่มันอยู่ในวิถีชีวิตของของประชาชนนะครับก็เราก็จะให้มีการศึกษาตรงนี้นะครับผลของการศึกษาเนี่ยนะครับเราก็จะมีเป็นเป็นหลักฐานต่างๆเพื่อให้มีการต่อยอดให้เกิดการเรียนรู้นะครับสืบสานในงานทางด้านวัฒนธรรมของการละเล่นกลองกลองบานอต่อไปนะครับก็ก็ในเป็นเป็นบทบาทหนึ่งที่เราจะต้องให้เกิดเป็น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้กับจังหวัดนราธิวาสต่อไปนะครับก็คิดว่านะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่วิทยาลัยชุมชนทำตามภารกิจนะครับคิดว่าน่าจะมี ประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์ต่อลูกหลานนะครับหรือว่าต่อประชาชนในจังหวัดนราธิวาสนะครับที่จะก่อให้เกิดเป็นมูลค่าเพิ่มนะครับเราได้ นำกลองบานอไปเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆเพื่อให้เกิดความสนใจนะครับอย่างเช่นเป็นสติกเกอร์ลายนะครับเราได้นำกลองบานอไป ลวดลายกลองบานอและต่างๆพวกนี้ครับไปใส่ ในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเพื่อเผยแพร่ให้คนได้รู้จักกลองบานอให้เกิดเป็นคำถามว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรนะครับมันอยู่ที่ไหนนะครับก็จะได้เรียนรู้ว่ามันอยู่ที่นราธิวาสนะครับและสิ่งที่จะสัมผัสที่จะดูได้นะครับก็ต้องมาที่นราธิวาสเพราะสิ่งต่างๆพวกนี้เป็นคุณค่าของเมืองของชุมชนอยู่ที่นราธิวาสครับ ครับเราก็พยายามนะครับโดยบทบาทของวิทยาลัยชุมชนเรานะพยายามให้ คนได้รู้จักนะครับให้ ให้เรื่องของกลองบานอนเนี่ยครับให้โดยแพร่หลายต่อไปนะครับเราก็พยายามที่จะมีการประชาสัมพันธ์นะครับให้ให้ได้รับรู้นะครับว่าสิ่งนี้มันเป็นคุณค่าของนราธิวาสนะครับเพื่อการ เพิ่มมูลค่าหรือว่าให้เป็นเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนในนราธิวาสต่อไปครับแล้วก็คือคนที่สนใจนะครับคนที่สนใจในกลองบานอนะครับตอนนี้นะครับก็ เป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างที่จะสูงวัยนะครับที่ที่ทำกันอยู่นะครับแต่ก็เริ่มมีนะครับคนในลักษณะของวัยรุ่นบ้างนะครับคนวัยกลางคนบ้างก็เริ่มสนใจที่เข้ามากิจกรรมนี้เพราะว่า ก็เริ่มที่จะก่อให้เกิดรายได้กับกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับการตีกลองนะครับการไปแสดง ตีกลองในโอกาสสำคัญต่างๆนะครับทั้งงานที่เป็นงานอีเวนต์ใหญ่ๆที่มีขึ้นในท้องถิ่นนี้นะครับก็จะมักจะใช้กลองบานอในทางประเพณีทางศาสนานะครับก็จะใช้กลองบานอนะครับเมื่อกิจกรรมพวกนี้นะครับมันก่อให้เกิดรายได้นะครับก็มีคนเริ่มที่จะสนใจที่จะเรียนรู้แล้วก็มาสืบสานมากขึ้นนะครับผมคิดว่าต่อไปนะครับการเรียนรู้สืบสานสิ่งต่างๆพวกนี้นะครับก็น่าจะเผยแพร่ไปยัง รุ่นต่อรุ่นนะครับไปสู่กลุ่มคนนะครับวัยรุ่นหรือวัยใดวัยเด็กนะครับเราก็จะเริ่มที่จะพัฒนานะครับเริ่มพัฒนาให้เขาเกิดการเรียนรู้และก็ซาบซึ้งนะครับแล้วก็ให้ความสนใจมันครับสืบสาน ในงานวัฒนธรรมอย่างนี้ต่อไปครับ